สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่ ราคาถูก ราคาไม่แพง คุณภาพเยี่ยม มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ TOYOTA HI-LUX REVO ครับผม คันนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ เครื่อง สองพันแปด ดีเซลนะครับผม หายากครับคันนี้ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ ตอนเดียวนะครับผม รถบ้านมือเดียวออกห้างเลยครับ พร้อมบรรทุก พร้อมใช้งานเลยครับผม สีสันสวยงามครับคันนี้ สีเงาวับเลยครับ ไม่มีริ้วรอยเลยครับผม คันนี้นะครับคุณลูกค้า ข้อกระบะนะครับ สแตนเลสทั้งลูกเลยนะครับผม สภาพดีครับผม สแตนเลสทั้งลูกครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับผม สีเงาวับไปเลยครับ ยางนะครับผม ดอกใหม่ๆเต็มๆแน่นๆทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันนะครับ ภายในนะครับ คุณลูกค้าเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าครับ กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าครับผม เบาะหนังแท้ครับผม ใหม่มากครับ ไม่ช้ำเลยครับ เป็นจอสัมผัสนะครับผม เชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ เล่น ยู เอส บี ได้ครับผม มีระบบประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ โหมด Eco ครับผม ใหม่มากครับผมคันนี้ ราคาไม่แพงด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ มีเครื่องติดอยู่นะครับผม เงียบมากครับ และที่สำคัญนะครับผมดึงไม้วัดโชว์เลยครับผม ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผมเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับเครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับคุณลูกค้า เครื่องแห้งสนิทเลยครับไม่เยิ้มไม่ซึมเลยครับผม ใหม่มากครับคันนี้สภาพสมบูรณ์มากครับ ที่สำคัญเลยนะครับผมรับประกันเลยครับไม่เคยชนครับ ไม่มีน้ำท่วมครับผม เดิมๆจากโรงงานจากศูนย์เลยครับ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใด หารถตอนเดียวไว้ใช้งานอยู่นะครับผมคันนี้เลยครับผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผมจะขับใกล้ขับไกลครับทางเรายินดีเลยครับผม ลองขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนครับ บอกผมได้เลยครับผม ผมยินดีแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยครับคันนี้ครับ ฟรีดาวน์ไปเลยครับออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม รถพร้อมใช้งานเลยครับซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม